แค่เลื่อนอยู่
บ้านเลขที่
ซ้อมใหญ่
กราบพระหน่อยสิคะ สี่ค่ะ
เรียงเลยคะ
อ่านแพนขึ้นแพนลงให้หน่อยนะ พระเขาเรียกพระอะไรอะ พระปางอะไร
ใครวะพี่
ปางมารวิชัยอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ปางที่ทรงเครื่องกษัตริย์
พี่นาก้มก่อนนะต่ำๆก่อนต่ำ โอเค สวัสดีค่ะ
พระวีริยุกันตะธัมโม
รบกวนเขียนหัวได้ไหมคะ
พระวีริยุ
อย่างเงี้ยประชาชนให้เข้ามากราบไหว้ตาม กันตะ
ในคนสมัยโบราณ
เป็นอะไรคะ
เป็นมาอย่างไรคะ
ตำแหน่งอะไรคะเจ้าวาด
เป็นเจ้าอาวาส
ไม่เราไม่เป็นเจ้าวาดที่เจ้าวาดเขาเพิ่งย้ายมาประมาณ2
ไหม
ปี
อ๋อค่ะ
2 ปี แต่เจ้าวาดคนอื่นคนเดิมของพระพุทธรูปองค์เนี้ย
เดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวพระ
ไม่หมายถึงว่า คือต้องไม่เอาใช่ป่ะแต่ว่าหนูจะขอพระองค์นี้เกี่ยวกับความเชื่ออะไรคะ
ประวัติความเป็นมา ก็ประมาณ10 กว่าปีแล้วได้มีญาติโยมเขาเจ็บไข้ได้ป่วย เรื่องกับ ขานะลูกนะ ขาลำตัวที่ปวดเมื่อยเนี่ยก็เลยได้สร้าง หลวงพ่อสี่ขานี้ ไว้ให้กับญาติโยมสักการะบูชาเป็นตัวแทนของคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยอ่ะ แล้วเขาพอก็สร้างขึ้นมารู้สึกสุขภาพพลานามัยแข็งแรงดี และคนที่มาบูชากราบไหว้สักการะบูชา ก็ได้หายป่วยหายจากการโรคหายจากโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยนะ แล้วทุกชาวบ้านทุกคนที่อยู่ในด้านแถบนี้ลูกเขาก็เข้ามาหมดลูกมากราบไหว้มาบูชาหลวงพ่อสี่ขาตลอดเลยนะ แล้วก็บางครั้งก็ขอพรจากท่านแล้วสำเร็จเขาก็มาแก้บนกันนะอาจจะมีบ้านล้ำมั่งหรือทำหน้าที่อะไรแล้วแต่เขานะเจตนาเขาบางทีหลวงพ่อก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะแต่ว่าญาติโยมเขาเล่าให้ฟัง ถ้าใครเป็นโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับกระดูกตามแข้งตามขาตามอะไรเนี่ย ที่เรารักษาไม่หายลงมาจุดธูปบอกท่านสัก3 ดอกเลยนะท่านเป็นพระพุทธองค์ปาง ในพุทธันดรที่ผ่านมานะ ในพุทธันดรที่ผ่านมาบางทีเราก็ยังไม่รู้ถึงขนาดนั้นนะลูกนะ แต่ลึกๆที่ได้พบได้เห็นที่ประชาชนได้มากราบไหว้เนี่ย เขารู้สึกปลาบปลื้มปิติที่ได้มาเห็นท่าน
ค่ะ
ว่าแปลกว่าหลวงพ่อรูปนี้ทำไมท่านยังมีสี่ขา ก็คงเป็นพระพุทธองค์สมัยพุทธันดรนู้น พุทธันดรนู้นก็โดยมีปู่ชีวโกมารพัฒเจ้าเนี่ยเป็นปู่แห่งหมอยาเนี่ย
ค่ะ
เคยรักษาพระพุทธเจ้าแล้วก็คง ได้นิมิตกลับชาติมาเกิด นะก็เลยเป็นหลวงพ่อสี่ขา มาให้ญาติโยมสักการะบูชาและได้กราบไหว้ คิดดีทำดีนะลูกนะทำแต่สิ่งดีสิ่งงามแต่เรามากราบไหว้ท่านแล้ว บางคนได้ไปคือนั่งกราบไหว้ก็ได้ยินว่าต้องกลับไปก็ต้องปฏิบัติธรรมด้วย สวดมนต์เจริญภาวนารักษามาที5 ทีเนี่ยก็จะมีความสุขละร่างกายก็จะดีขึ้นและความเจ็บป่วยในร่างกายก็จะถอยลงแล้วก็หายไปตามปกติเลยลูกนะแล้วก็จะมีปัญญาดีๆแล้วลูกเนี่ยทุกสิ่งอย่างเนี่ยที่หนูมาสัมภาษณ์หรือมา ถ่ายหลวงพ่อสีขาพ่อก็ดีใจด้วยนะลูกนะขอให้วัดบุญกัญจนาเนี่ยเป็นวัดเปิดทุกทีนะให้คนรู้จักทีก็โมทนาบุญด้วย กับลูกหลานทุกคนนะลูกนะ หลวงพ่อก็ไม่มีอะไรละมากไปวันนี้ก็ขอเจริญพรลูกนะให้มีความสุขกายสุขใจลูกนะแล้วใครมาบนบานศาลกล่าวหลวงพ่อสีขาก็ให้สำเร็จเป็นมรรคเป็นผล แล้วก็มาโมบนเสร็จแล้วก็มาแก้บนกับท่านมั่งมากราบสักการะบูชาท่านมั่งไม่ใช่หายแล้วก็หายรับไปเลยนะลูกนะขอให้กลับมากราบสักการะบูชาท่านนะก็ขอให้เจริญพรนะทุกกายเครื่องขานจ้ะอ่ะโชคดีมีชัยจ้ะ ท่านไปนิมิตบอกลูก ท่านไปนิมิตบอกเอง
คือว่า เป็น
แต่ของอะไรแล้วแต่มันหรือก็มาปิดทองท่านบ้างก็ดีเราปวดตรงไหนแล้วก็ปิดตรงนั้นนะมันจะดีมีสติเนี่ย
คือ เชื่อว่าเป็น
ถูกต้องลูก
แพทย์ที่เคยรักษา
นั่นคืออดีตชาติสมัยพุทธันดรที่ผ่านืมา
อ ม
ท่านอาจจะกลับมา
หันแพนตรงฐานดอกบัวตรงอะไรด้วยนะ
เนี่ย
แล้วก็มาเป็นสถิตกับหลวงพ่อองค์นี้
มา หลวงพ่อองค์นี้
หลวงพ่อพอทราบไหมคะว่าทำไม คนที่สร้างอะค่ะเขาถึงสร้างสี่ขา
คือเขาเจ็บไข้ได้ป่วยเขาทำอะไรก็รู้สึกว่าไม่ดี
หรือเขาไปทราบตรงไหนมาหรืออาจจะมาบนกับหลวงพ่อประธาน
คือเขามีคนบอกเขามา
โบสถ์หรืออะไร อ๋อ
ทำไมไม่สร้างหลวงพ่อสี่ขาขึ้นล่ะ
เออค่ะ
ไว้เป็นตัวแทนนะ
ค่ะ
ของพระพุทธองค์เนี่ยหมายถึงว่าเขาเคยบนบานนั้นกล่าวไว้แล้วก็เขาไปดูอะไรมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะแล้วเขาก็พอมาสร้างแล้วก็สำเร็จเป็นมรรคเป็นผลเนี่ยพอเขาได้สร้างเสร็จแล้วเขารู้สึกดีร่างกายเขาดีมากธุรกิจการงานเขาเจริญขึ้นนะทุกสิ่งอย่างเขาเคยบอกว่าถ้าใครมากราบไหว้ก็ลงบนบานนั้นกล่าวท่านดูกับหลวงพ่อสีขาเนี่ยเมื่อเราปวดหัวเข่าเมื่อยหัวเข่านะมันผิดสังเกตการสร้างสีขาไม่มีเลยไหมในจังหวัดนี้ก็มีคงจะมีท่านรูปเดียวในนี้ที่เนี่ยนะเนี่ยแต่วัดเนี่ยบางทีคนที่ไม่รู้จักเขาไม่เคยโฆษณานะไม่เคยบอกใครก็มีหนูเนี่ยลูกหลวงพ่อก็ดีใจลูกนะก็เหมือนอนุโมทนาด้วยลูกหนูมาเปิดให้ลูกนะหลวงพ่อก็ให้สัมภาษณ์ไปในความเป็นจริงที่เราได้รับรู้ลูกนะเพราะเราก็บวชมา10
ค่ะ มี
กว่าปีแล้วอยู่ที่เนี่ย
ค่ะมีชื่อเรียกองค์หลวงพ่อไหม
เขาจะเรียกท่านว่าหลวงพ่อสี่ขา
สี่ขาเลย
เขาจะเรียกท่านแบบนี้
อื
อยู่ที่วัดนี้มากี่ประมาณกี่ปีแล้วหลวงพ่อ
ม
โอ้โหถ้าพูดถึงว่า ท่านก็อยู่มาก่อนนะองค์เนี่ยอยู่มาก่อนที่พ่อจะ
ค่ะ มาอีก
มาบวชที่อีกนะ
มาที่นี่
หลวงพ่อก็อยู่ได้10 กว่าพรรษา10 กว่าปีแล้วเนี่ยท่านก็มีอยู่แล้ว แล้วผู้คนก็มาสักการะบูชาพอคนเขารู้ว่ามีหลวงพ่อสี่ขาเขาก็อยากเห็น
อืม
แต่วัดนี้ไม่ค่อยได้จัดงานถ้าจัดงานก็จะมีคนรู้ทั่ว
อืม
คนที่รู้ก็คือคนมาทำบุญในวันพระเนี่ยเขาได้พบได้เห็นก็ไปบอกกันมา
อืม
เนื้ออะไรครับหลวงพ่อหน้าตักประมาณเท่าไหร่ไม่รู้
แล้วก็มา อย่างนี้หน้าตักประมาณถ้า สัก
หน้าตักกว้าง
นิ้ว
29 นิ้วได้นะ
สูงเท่าไหร่คะ
สูง
สูงก็ประมาณก็2 เมตรนะ ราวๆนะลูก2 เมตรได้นะสูงอ่ะความสูงถึงสรุปก็
ถึงเหรอคะ
จากฐานนั่นนะจากฐาน
จากฐานดอกบัวเนี่ย
จากฐานดอกโบนเนี่ยลงขึ้นไปก็ประมาณ2
ค่ะ
เมตรหน้าตักก็ประมาณ29 นิ้วปางมารวิชัยลูกนะปางนี่ปราบปานอยู่แล้ว
ค่ะ
นะปางปราบมารอยู่แล้วและหน้าตาท่านสะสวย แล้วก็เกศเป็นเกศโบตูมลูก
เนื้ออะไรคะ เนื้ออะไรคะ
เนื้อธรรมดาลูก
เป็นปูนนะคะต่อด้วยปูน
เนื้อธรรมดาปูนปั้นเกศได้นะพระนานขนาดเนี้ย ถ้าคนดูไกลดูไม่ออกเลยนะดูไม่รู้นะ
ใช่ถ้าไม่สังเกต
ถ้าไปสังเกตนะลูก
แต่ดู
เนี่ย หลวงพ่อก็มายืนอยู่เนี่ยเย็นๆค่ำๆก็มาดู
มีอะไรดลบันดาลใจให้เข้ามานะเนี่ย
แล้วพี่
จะได้หาย
ที่ว่าดีท่าน
มันไม่ตันอะเนาะพี่เนาะ มัน
เป็นไซเบอร์หรือเปล่า
หรือเปล่าพี่
ถ้าวัดจากฐานไปถึงข้างบนประมาณ2 เมตรกว่านะ
ถึงเหรอคะเหมียวว่า
ไม่ถึง
ถึงไหม
ไม่ถึง
ประมาณเมตร
2 เมตร
2 เมตรค่ะ
50 เมตรกว่าๆเอง
เพราะเหมียวว่าน่าจะ